สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำเจ็ดสัญญาณเตือนเส้นเลือดในสมองตีบนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคเส้นเลือดในสมองตีบนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับส่วนใหญ่สาเหตุเกิดจากการที่ความดันโลหิตของเราเนี่ยสูงเป็นเวลานานๆนะครับหรือว่าคอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงเป็นเวลานานๆครับซึ่งส่งผลทำให้วันดีคืนดีนะครับไอ้เส้นเลือดในสมองของเราเกิดอุดตันหรือว่าตีบขึ้นมานั่นเองครับจึงทำให้สมองของเราขาดเลือดนะครับแล้วก็มีอาการต่างๆตามมาโรคเส้นเลือดในสมองตีบหากเราไปโรงพยาบาลที่เร็วนะครับได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีนะครับสามารถรักษาให้หายได้ครับแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลช้านะครับโดยที่เราเป็นแล้วเราไม่รู้นะครับแล้วไม่รีบไปโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะทำให้รักษาไม่หายนะครับและอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงได้เลยทีเดียวครับดังนั้นการสังเกตอาการหรือว่าสังเกตสัญญาณเตือนเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับเจ็ดสัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้นะครับอยากให้ฟังให้ครบนะครับทั้งเจ็ดอาการนะครับแล้วนำไปสังเกตอาการตนเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าเจ็ดสัญญาณนี้มีอะไรกันบ้างครับ สัญญาณที่หนึ่งอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับอาการอ่อนแรงเนี่ยครับเป็นอาการเด่นของอาการเส้นเลือดในสมองตีบเลยนะครับโดยปกติแล้วสมองของเราจะมีอยู่สองซีกด้วยกันนะครับสมองซีกขวาจะควบคุมการทำงานนะครับของร่างกายซีกซ้ายครับแล้วก็สมองซีกซ้ายเนี่ยนะครับก็จะควบคุมการทำงานของร่างกายซีกขวานะครับดังนั้นหากเส้นเลือดในสมองของเราตีบส่วนใหญ่ก็จะตีบแค่ข้างเดียวนะครับไม่น้อยมากที่จะตีบสองข้างนะครับพอเส้นเลือดในสมองตีบแล้วเนี่ยนะครับก็จะส่งผลนะครับทำให้สมองข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยนะครับผิดปกติไปเราก็เลยจะมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับอ่าบางคนเนี่ยโอ้ยจู่ๆก็แขนซ้ายกับขาซ้ายอ่อนแรงไปเลยหรือว่าจะเป็นแขนขวาขาขวาก็ได้ครับดังนั้นสังเกตอาการตนเองครับถ้าเราจู่ๆเนี่ยครับครึ่งซีกของเรานะครับแขนซ้ายแขนขวาอ่อนแรงไปเลยแบบนี้นะครับแนะนำว่าให้รีบมาโรงพยาบาลครับคุณอาจจะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้ครับสัญญาณที่สามมีอาการชานะครับสมองของเรานอกจากควบคุมการทำงานของร่างกายแล้วนะครับยังมีหน้าที่ในการรับความรู้สึกด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บปวดนะครับร้อนเย็นนะครับแบบนี้หากสมองของเราเนี่ยขาดเลือดไปนะครับก็จะทำให้ความสามารถในการรับความรู้สึกเนี่ยเสียไปครับจึงส่งผลทำให้เรามีอาการชานะครับและอย่างที่หมอบอกไปตอนแรกแล้วนะครับสมองของเรามีสองซีกนะครับดังนั้นอาการชาเนี่ยครับก็จะชาครึ่งซีกครับใครที่ชาแบบแขนขวาขาขวานะครับหน้าข้างขวาแบบนี้ตัวข้างขวานะครับไปครึ่งซีกแบบนี้ให้สงสัยไว้เลยครับว่า คุณอาจจะมีสมองขาดเลือดเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้ครับสัญญาณที่สามมีอาการวิงเวียนศีรษะนะครับก่อนอื่นต้องบอกไว้เลยครับว่าอาการวิงเวียนศีรษะเนี่ยครับเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับไม่ใช่ว่าเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าวิงเวียนศีรษะจากเส้นเลือดในสมองตีบนะครับก็จะเป็นมากกว่าโรคอื่นๆนะครับใครที่เส้นเลือดในสมองตีบนะครับอาการวิงเวียนศีรษะจะเป็นเยอะมากบ้านหมุนนะครับแล้วก็จะมีอาเจียนตลอดเวลานะครับทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะรับประทานยาแก้วิงเวียนศีรษะแก้คลื่นไส้อาเจียนแล้วนะครับอาการเวียนหัวก็ไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่าเรานอนพักกันแล้วนะครับนั่งพักอะไรก็แล้วยังไงก็ไม่ดีขึ้นแนะนำว่าให้รีบไปโรงพยาบาลครับคุณอาจจะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้ครับสัญญาณที่สี่ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดนะครับอาการเหล่านี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้นะครับให้ลองสังเกตตนเองดูครับแบบเวลาส่องกระจกตอนเช้าแบบนี้นะครับหากมุมปากของเราตกลงนะครับหรือว่ามีอาการพูดไม่ชัดนะครับแบบเฮ้ยเมื่อวานเรายังพูดได้ปกติอยู่เลยจู่ๆตอนเช้ามาลิ้นแข็งนะครับพูดไม่ชัดแบบนี้แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์เลยครับเส้นเลือดในสมองของคุณอาจจะตีบแล้วก็ได้นะครับสัญญาณที่ห้ามองเห็นภาพซ้อนนะครับสมองของเรามีหน้าที่ในการควบคุมกล้ามเนื้อตานะครับโดยที่กล้ามเนื้อตาสองข้างเนี่ยครับก็จะมีการควบคุมโดยสมองนะครับทำให้ตาเนี่ยนะครับเวลามองซ้ายมองขวาต่างๆเนี่ยก็จะมองได้อย่างสัมพันธ์กันหากเส้นเลือดในสมองของเราเนี่ยตีบไปนะครับก็จะส่งผลทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อตาเนี่ยครับข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยเสียไปนะครับจึงส่งผลทำให้เวลาหันซ้ายหันขวาเนี่ยครับตาเนี่ยหันไปไม่เท่ากันนะครับเกิดภาพซ้อนขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูครับจู่ๆมองเห็นเฮ้ยทำไมมันภาพมันซ้อนนะครับแม้ว่าเราจะหลับตากันแล้วมองขึ้นมาอีกทีเฮ้ยก็ยังซ้อนอยู่หรือว่าแบบมองไม่เห็นไปเลยแบบนี้ก็แนะนำว่าให้รีบมาพบแพทย์เลยนะครับสัญญาณที่หกควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้นะครับข้อนี้หลายคนไม่รู้นะครับต้องบอกไว้เลยครับว่าอาการเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยนะครับไม่ได้มาด้วยอาการอ่อนแรงเพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะมาด้วยอาการที่ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะหยิบจับของได้บางทีปัดตกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเดินไม่ได้นะครับมีแรงนะครับแต่แบบบางทีควบคุมขาตัวเองไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับว่าตนเองเนี่ยอาจจะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าสมองของเรามีทั้งสมองใหญ่และก็สมองน้อยนะครับไอตัวสมองเล็กเนี่ยครับหรือว่าสมองน้อยของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการควบคุมร่างกายนะครับให้ทำงานอย่างสัมพันธ์กันนะครับให้ smooth นะครับเมื่อขาดเลือดไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้แต่แรงของเรายังปกติอยู่ครับสัญญาณที่เจ็ดซึมลงพูดจาสับสนนะครับสำหรับใครที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่นะครับแล้วจู่ๆมีอาการซึมลงนะครับพูดจาสับสนปลุกไม่ค่อยตื่นนะครับแนะนำว่าให้รีบนำมาโรงพยาบาลเลยนะครับท่านอาจจะมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันแล้วก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอย่ารีรอนะครับหากมีอาการซึมลงพูดจาสับสนตอบเราแบบตอบคำถามเราไม่ได้แบบนี้นะครับอย่ารีรอรีบมาโรงพยาบาลเลยครับและนี่คือทั้งหมด เจ็ด สัญญาณเตือนนะครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็ได้นะครับสำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปนะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีสัญญาณอะไรบ้างครับ สัญญาณที่หนึ่งมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก สัญญาณที่สองมีอาการชาครึ่งซีก สัญญาณที่สามมีอาการวิงเวียนศีรษะ สัญญาณที่สี่มีหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว สัญญาณที่ห้าเห็นภาพซ้อน สัญญาณที่หกควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ และสัญญาณที่เจ็ดนะครับมีอาการซึมลงแล้วก็พูดจาสับสนนะครับ ลองนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ถ้ามีอาการเหล่านี้ห้ามรีรอนะครับ รีบไปโรงพยาบาลครับ เพื่อให้คุณหมอเนี่ยรีบทำการรักษาต่อไปนะครับ ถ้าเราถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้ติดตามผลงานหมอหมีได้ครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย